โอเคนะ
ถ้าให้ดู
สวัสดีครับ เจอกันแล้วครับ นานแล้วเนี่ย ไม่ได้เจอกันเนี่ย วันนี้ทีมงาน ช.ดำนำโชคครับ ลอกนาอยู่แถวอำเภอปราสาท อันนี้เสี่ยแดงครับ เสี่ยแดง ลอกนาประมาณ 6 ไร่ครับ จากเสี่ยต้อมครับ ต้อมคนขับ มักไฟ 120 ดูการทำงานนะครับ เก่าก็จริงครับ แต่เร็วก็แรง มันอยู่กับการทำงานของคนเราที่เราทำงานนะ นี่เสี่ยแดงครับ เสี่ยแดง ป๋าแดง ปีนี้น้ำมันแพงครับ วิ่ง 250 ครับ ไม่รวมดันนะครับ 205 ไม่รวมดัน เอา เสี่ยหมีมาแล้ว เสี่ยหมี อะไรนะ พระคุณพ่อแม่ เสี่ยหมี หลังก็เสี่ยแต้มครับ เสี่ยแต้ม อ้าว เจมาคุมนี่ เจเนี่ย ดูก็ดูก็ดูการใส่ดินครับ เต็มกล่องแล้วครับ 250 ลอกหน้าดินครับ แถวปราสาทครับ วันนี้จัดไปแล้ว บ่ายกี่โมงแล้วเนี่ย 3 โมง 4 โมง 4 โมงจัดไปแล้ว 150 เที่ยว เอาเสี่ยหมี เสี่ยหมีมาแล้ว ครับ ดูมักไฟ เขาว่ามักไฟจุกจิกจู้จี้ แต่ไม่ใช่หรอกครับ ทำงานตามปกติครับ มักไฟ 120 มันก็ทำงานได้อยู่นะ โอเค เปิดฝากระโปรงครับ มันร้อน อากาศมันร้อนครับวันนี้ 35 องศา ต้องเปิดฝากระโปรงครับ เอาแล้วเสี่ยแต้มครับ เสี่ยแต้ม เจ้าว่าแต๊ด เฮ้ย เต็มกล่องเลยนะเนี่ย มี ได้กี่เที่ยวแล้วครับ
ได้ 15 เที่ยวครับ
45 โอ้ ทำไมเจออะไร โอ้ ปิ้งกลองเรือมี มาเซสปรัมทา โอ้ มี มี เสี่ยหมี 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 วางดินนะเนี่ย ดินสวยครับ ดินสวย โอ้ ยาง ว่ามียางโลนเลยวะ โอ้ ยาง คุณป้า เสี่ยต้อม เปิดฝากระโปรงเหรอ รถเองเหรอ มือกันดะไดนะบัด โอ้ ยางนี่โลนแล้ววะ มันก็ยางโลนเลยอะไร โอ้ ยาง ดีครับ 195 ซื้อมา 60 ครับ จัดมาแล้ว 3 ปี ไม่เคยมีอะไรครับ แรง ทีมงานแรง สายลุย อะไรอะไร ป๋าตอมดัมซิ่ง โอ้ ป๋าตอม ไป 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 พอแล้ว โอ้ ดับปิงกล่องแล้ว อะไรจะโดนแล้ว ครับ ดู ดู 200 สิครับ อัดเต็มกล่องแล้วครับ เต็มแล้วครับ เต็มล้นเลย ดูยาง แปดแล่นเลยอะไรดะ ได้จะน้ำ ป๋าแต้ม ป๋าแต้ม ป๋าแต้มมาแล้ว อ้าว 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 ป๋าแต้มสายเลิศครับ ว่าลูกแม่คออะไร แม่คอ ว่าแม่คออะไร ว่าเจอเลยวะ สบายเสี่ย สบายดีอะเสี่ยเนี่ย <laughs> ว่าบ้านเรา 50 ไปบ่ โอ้ ห้าม 50 ไปวะ ก็เลย เอาไปได้เพลง โอ้ ขายจอน ฮะ อะไร โอ้ เอาดูเพลง เพลงหนังโป๊มาแล้ว เพลงหนังโป๊เนี่ย โอ้ สายบิน สายบิน สามช่า สามช่า วันนี้ห้าวทางหลวงเด้อเว้ย <laughs> จัดครับ จัดแล้ว เจ้าของอะนู่น เจ้าของใส่หมวกนู่น อันนั้นก็ให้ลอกมัน 7 ไร่ครับ เสื้อสีแดง แต่จำครับ แต่จำ อ้อยลอกละ 40 10 ไร่ดิ เจ็ดมันลอก วันนี้จัดครับ หกคันครับ อีกคันหนึ่งไปขนอ้อยแล้ว เหลือห้าครับ ขอสัก 170 เที่ยวนะวันนี้ เบาะเบาะ ดูบั้งไฟ 120 ครับ เห็นได้ช้าแต่ไปเรื่อยครับ ได้ครับ ได้เที่ยวครับ ได้เที่ยว นั่น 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 ยัง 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 ยังไม่เต็ม ยังไม่เต็ม ไป อ้าว ใครอะ ตะเภา เสี่ยเภา พี่ใหญ่ในทีมงาน พ่อขับรถเก่า ลูกขับรถใหม่ครับ วิ่งคนละทีม อันนี้ทีม ช.ดาวนำโชค ลูกชายเขาไปขับทีมตะทุง บ้านทุ่งมน ตะทุง นี่เอาเกบอรถจ้ะ โกนเกบอรถทำไม เดี๋ยวมาวิธีการบอรถเด้อ แน่นอนนะเซียน ร็อกกี้ครับ ร็อกกี้ในตำนาน 195 เทอร์โบใหญ่ คันแรกในบ้านหนองยาวครับ นี่แหละคันแรกเลย ไปไปมาออกตามกันเฉย แซวสะอยู่ นี่คันแรกครับ คันแรกเลยเนี่ย แถวเนี้ยนะ ออกมาคันแรกเลย หลังจากนั้นมาออกกันแซวสะเลยได้นี่ ตามตะปุเดียวละเอิญเลยเจรถดำ <coughs> เจ๊งมาไปชนนะคันนี้ ซื้อมา 35 แต่งนู่นแต่งนี่หมดไป 600,000 แล้วมั้ง <coughs> เร่งมา เร่งมา มือเทอร์โบเลยมา แล้วเสียงหอน เสียงหอน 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 ป๋าเผา ป๋าเผา นี่รถคันแรกตึงนางกูเยียงนี่ไง ใจโมมุนกี้ ใจตามเดี๋ยวละเอิญเลยเหรอ ไหน ยุ้ย เสียเผา คันแรกครับ คันแรก แต่คันนี้กระบะធំណាស់នេះ กระบะវាធំ ដាក់មើលទៅដាក់เป็นពីលពងគី តែមើលទៅតិចឡក់ឡក់ តែចាក់ទៅលហើយ មកทีมงานរត់នេះ กระบะធំជាងគេ វ៉ា តុំនៅបាន 170 ถือว่าเก่งอะតុំ เอ้า ป๋าแดงมาอีกแล้ว เสี่ยแดงตามตูดแล้วครับ เสี่ยแดงตามตูดมาเลย นู่น แดงมาวะนู่น โอ้ย รุ่มเรือนู่น มือนู่น โอ้ย ตุ้มกุมกำเลยวะ ไงครับผม សុំតែ 170 ផងនេះ បាទ ដូចច្រើនទេ អូ បាយចងាញ់ហើយនេះ ផឹកសាសតរងាច ក្លែម បាក់ធំជាងគេเลย คันเผาเนี่ย បាក់ធំជាងណាំ กระบะใหญ่ในทีมงานครับ กระบะใหญ่มากคันนี้ ใส่ไปเหมือนน้อย แต่เทไปเนี่ย โอ้ย อลังการ เสี่ยแดงมาแล้ว ชนรอบแล้วครับ เอา โอเคครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ เจ๊ สวัสดีเจ๊ บ๊ายบาย แค่นี้แหละครับ โอ้